สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับสำหรับวันนี้นะครับเรามาติดกล้อง ติดรถยนต์ให้กับ Mazda สอง นะฮะ ตัว Mazda สอง ตัวนี้นะ เราจะติดประมาณนี้คือกล้องเดิมอ่ะเขามีอยู่แล้วนะครับอันนี้กล้องเดิมแต่ว่า กล้องเดิมนี้น่าจะใช้ไม่ได้นะครับ ตัวนี้เป็นรุ่นใหม่ละรุ่นใหม่แล้วก็ มีกล้องด้านหลังด้วยนะอันนี้จะเป็นกล้องหลังใช่ไหม กล้องหลังเราจะติดแล้วเราก็จะ ไล่สายไป เหมือนเดิมนะ สายก็น่าจะตามเดิมนี่แหละนี่เขามีที่จุดบุหรี่นะ อันเนี้ยเขาไม่ได้ใช้ฟิวแท็บนะครับ คุยละเขาไม่ได้บอกว่าเขาจะใช้ฟิวแท็บ เดี๋ยวก็จะรื้อเหมือนเดิมนี่แหละรื้ออันเดิม แล้วก็เดี๋ยวติดตั้งตัวใหม่นะครับเดี๋ยวเรามาดูก่อนว่าในกล่องเนี่ยมีอะไรบ้างนะครับ อ่านี่คือในกล่องนะครับตัวนี้จะเป็นชุดสายแล้วก็มีกล้องหลังด้วยนะครับ ชุดสายไฟนะชุดสายไฟเดินไปตรงกล้องหลัง ตัวนี้ ก็จะเป็นที่ดูดกระจกเพื่อที่จะยึดติดกล้องนะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นอะแดปเตอร์ อะแดปเตอร์เสียบตรงนี้นะครับ ถ้ามีสายเดิมอยู่แล้วก็ง่ายนะเราไล่สายดึงสายได้เลย หรือเราจะติดกับกระจกเลยก็ได้นะครับ จะเป็นตัวอะแดปเตอร์ เอาแบบ ถ้ามันถาวรเนี่ยเราก็ติดกระจกไปเลยก็ได้นะครับแต่ว่า ก็ต้องดูดีๆว่าฟิล์มเรามันจะหลุดหรือเปล่า อ่านี่เป็นตัวกล้องนะครับ นี่นะตัวกล้อง อันนี้ผมไม่รู้นะครับว่าดีไม่ดีแต่ว่าลูกค้าซื้อมาเองนะครับ อันนี้ก็เป็น Memory Card นะนี่ผมก็มามีหน้าที่ติดตั้งอย่างเดียวนะครับไปเดี๋ยวติดตั้งกันนะครับก่อนอื่นเนี่ยเดี๋ยวผมจะไล่ ดึงสายออกก่อนนะครับนี่เป็นสาย สายอยู่ตรงนี้นะเขาเอา cable tie รัดไว้นะโอเคเดี๋ยวมาลื้อสายกันก่อนนะฮะ ตรงนี้นะครับ อันนี้ก็เป็นสายไฟนะ อันนี้ก็จะเป็นปลั๊กใหม่นะครับ นี่เป็นไทซีแล้วนะ อันนี้สายเดิม หัวเดิมตรงนี้ นี่หัวเดิมผมตัดนะครับ ตัดแล้วทีเนี้ยผมจะเอาสายนี้เชื่อมกัน แล้วก็ลากดึงจากฝั่งนี้ออกมานะครับ นี่ลากมาแล้วนะฮะ อันนี้ก็จะเสียบลงพอดีเลย เนี่ยเอาสายเผื่อประมาณนี้นะ ไม่ต้องเอาสายยาวนะครับ นี่ตรงนี้ก็เสร็จแล้ว แล้วก็ปิดไว้เหมือนเดิมนะครับ เพราะว่าเราดึงสายมาแล้วนะทีนี้เดี๋ยวเราจะไล่สายตามขอบประตูขึ้นไปนะครับ สายไล่ขึ้นไปเลย อันนี้สายเดิมสายกล้องหลังนะ อันนี้ไม่เกี่ยวนะครับ อันนี้คือสายเดิมของกล้องหลังนะครับ เขาลอยมาอย่างนี้นะฮะ ลอยมาแล้วก็ไล่ไปเลย แล้วก็จะเอาออกนะฮะ เดี๋ยวเราจะติดตั้งตัวใหม่ของเรานะครับ เราก็จะยัดไปเหมือนเขานี่แหละ เห็นไหม ยัดออกมานะครับ เขาก็เดี๋ยวต้องแกะนะฮะ นี่กินดึงออกได้เลย นะเขาลอยไป มันอาจจะไปดึงจากด้านหลังได้นะครับ เดี๋ยวเราจะมัดสายรวมกันนะ แล้วก็ไปดึงจากสายข้างหลังลงไปก็ได้นะครับ เดี๋ยวเราไปเปิดประตูหลังก็จะชัดเจนนะ ว่าสายมันไปยังไงนะครับ เดี๋ยวขอร้อยจากกล้องใหม่นะครับทีนี้เดี๋ยวเราต้องถอดโคมไฟหลังออกนะ เพราะว่ากล้องหลังเนี่ยมันจะจ้ำกับไฟถอยนะครับ จ้ำสัญญาณจ้ำไฟจากไฟถอยใช่ไหม เราต้องถอดออกก่อน ตรงนี้นะครับ เห็นไหม สายสีแดงๆเนี่ยเขาจ้ำไว้นะครับ อันนี้เป็นไฟสัญญาณจากไฟถอยนะ ไฟถอยติดกล้องมันก็จะทำงานก็จะยิงสัญญาณไปที่กล้องหน้านะครับ ไปที่จอด้านหน้านะ ก็จะยิงสัญญาณไปที่กล้องนะครับ ให้กล้องทำงานนะ คือสายแดงๆเนี่ยอันนี้กล้องเดิมนะ เราต้องขันออกก่อน แล้วเดี๋ยวเราจะดึงสายนะ ดึงสายร้อยใหม่นะครับ อันนี้เราต้องรื้อกันชนออกนะครับ เห็นไหมสายอยู่ด้านล่างเลย สายมันมันไปเกี่ยวอะไรสักอย่างนะ ตรงนี้สายกล้องเห็นไหม มันมันไปเกี่ยวอะไรสักอย่างเดี๋ยวผมดึงออกก่อนนะฮะ เนี่ยผมรื้อออกมาแล้วนะ สายมันเขาไปผูกเขาไปมัดไว้กับ ตัว ล็อกกันชนยึดกันชนด้านล่างนะมันแตกนะ นี่ แตกมันหักนะ เขาไปยึดไว้ด้านล่างเลย โอเคเดี๋ยวผมจะ ต่อสายจะจะเดินสายกล้องตัวใหม่แล้วนะ นี่เดินเข้ามาตรงนี้นะครับ ประมาณนี้ ร้อยสายตามเดิมเลยนะอันนี้คือกล้องใหม่ เนี่ยกล้องตัวใหม่ ตัวกล้องหลังนะเรามาร้อยจากด้านหลังไปนะครับ เพราะว่าเราร้อยจากด้านหน้าไม่ได้นะเพราะว่ามันติดกล้องตัวนี้นะครับ ร้อยมาเสร็จใช่ไหมเดี๋ยวผมก็จะเชื่อมต่อสายนะ สายตัวนี้นะเป็นสายจาก ไฟถอยนะครับ นี่ต่อใหม่แล้วนะ เนี่ยนะเราลากสายเห็นไหม แกะตรงนี้ออกแล้วก็ดึงลากร้อยไปเลยนะ เดี๋ยวเราจะดึงสายไปให้มันตึงนะครับเดี๋ยวเราจะได้ประกอบบริเวณด้านหลังนะ ทีนี้ก็ขันไปได้เลยนะพวก นี่แล้วก็พวกไฟนะ ไฟนี่เราก็ขันไปได้เลย แล้วก็กันชนนะครับ นี่น็อตมันหายไปตัวหนึ่งนะครับ เนี่ยนะฮะเรายัดสายใช่ไหม ยัดไป แล้วก็เดี๋ยวจะเอาข้ามตัว เสากลาง ตรงนี้ข้ามไปแล้วก็ไล่ไปเหมือนเดิม ไปถึงด้านหน้านะครับ โอเคทีนี้ เราร้อยข้ามเสากลางมาแล้วใช่ไหม ทีนี้เราจะร้อยคู่กับสายตัวนี้จะเป็นสายไฟนะ สายไฟที่เราร้อยมาใต้เบาะเมื่อกี้เราก็จะยัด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 เข้า เอามาถึงตรงนี้ใช่ไหมแล้วก็ ยิงเข้าที่กล้องเลยนะครับ เดี๋ยวเราจะมีการเก็บสายตรงตรงนี้ด้วย ตรงเสา เอ ด้วยนะ ดึงยางกันลมกันเสียงออกนะครับเวลาร้อยเนี่ยให้ร้อยขึ้นพรม ใต้หลังคาเลยนะ ตัวเนี้ยสายที่มันเหลือเยอะๆใช่ไหม แล้วก็เก็บในตัวเนี้ยในเสา A นะครับเก็บไว้ ไปเดี๋ยวร้อยสายกันนะ เดี๋ยวกล้องเราจะติดอย่างนี้นะฮะ นี่จะติด บริเวณตรงนี้เลย ประมาณนี้นะฮะ ตรงกลางกระจกมองหลังนะ ประมาณนี้นะครับ อ่ะทีนี้เดี๋ยวเราจะร้อยสายไปนะ ร้อยสายตัวนี้ขึ้นบนหลังคานะครับ เสียบสัญญาณจากด้านหลังนะไอ้สัญญาณเป็นสัญญาณ จากกล้องหลังนะครับอันนี้เป็นไฟ เข้าไปนะอันนี้เป็นไทซี โอเคประมาณนี้นะครับ เอา อย่าลืมนะ <laughs> เพราะติดไปเดี๋ยวมันจะ มัวมันจะใช้ไม่ได้นะครับ อย่าลืมเอาออกนะ ทั้งกล้องหน้ากล้องหลังนะครับนี่เอาออก ส่วนอันนี้ก็ เอาออกก็ได้นะครับตัวกันลายจอนะครับ เป็นสติกเกอร์ที่มาจากโรงงาน นะครับอ่ะโอเค เดี๋ยวติดตั้งแล้วก็เก็บสายนะครับโอเคเรียบร้อยนะ ต่อกล้องเก็บสายเรียบร้อยเหลือสายตรงนี้เห็นไหมที่มันเหลือใช่ไหมผมจะเก็บลงในเสา A นี่นะครับ เก็บก่อนนะค่อย ดันเข้าไปนะครับเก็บไว้ข้างในนี่แหละม้วนๆไว้นะครับ โอเคนะครับเก็บสาย เรียบร้อยเสา A ก็ เรียบร้อยนะฮะไม่มีอะไรโผล่มานะ อ่ะโอเคเรียบร้อยเดี๋ยวไปประกอบด้านหลังให้มันเรียบร้อยกว่านี้นะครับ ขันน็อตเรียบร้อยนะฮะ อ่าอย่าลืมเอาสติกเกอร์ปิดหน้าเลนส์ออกนะครับ ทีนี้ อ่ะเดี๋ยวเราจะเปลี่ยนเอ้ยแล้วเดี๋ยวเราจะประกอบและประกอบกันชนเข้าเหมือนเดิมนะครับ โอเค เสร็จเรียบร้อยนะ เดี๋ยวเราไป test กันนะครับ เสียบปลั๊กเรียบร้อยใช่ไหม โอเค มา เดี๋ยวเรามา test กัน เห็นไหมกล้องติดแล้วเมื่อกี้ เราจะถามว่า ให้เรา format การ์ดเลยไหม อันนี้อาจจะไม่ใช่ ระบบสัมผัสนะ เราต้องมากดจากตรงนี้เองนะครับ ยืนยันไปเลย format เลยนะ โอเคนะครับ format เรียบร้อยแล้วนะ แต่ก่อนที่เราจะ ใช้งานใช่ไหมเราก็ต้องมา ตั้งค่าก่อนนะครับ ตั้งในตั้งค่าเนี่ยหนึ่งแหละคือ พวก วันที่นะครับ วันที่แล้วก็เวลาอย่างเงี้ยเราก็ต้องมาทำการตั้งค่านะฮะ มันก็มีหลายโหมดนะกล้องรุ่นนี้มีหลายโหมด ตรวจจับแรงสั่นสะเทือนก็ได้ เวลาที่เขามาชนรถเรานะครับ ก็ให้มัน ติดอัตโนมัตินะฮะ ภาพเสมือนด้านหน้าป้ายทะเบียนรถ ก็ลองมาตั้งดูนะฮะมี ให้เลือกหลายแบบเลย ภาษาภาษาไทยเนี่ยตั้งเวลานะครับ เดี๋ยวตั้งเวลานะ แล้วก็ตั้งตั้งได้เลยนะฮะ ตามรูปแบบเราจะตั้งวันที่เท่าไหร่ ตั้งเวลาไหนนะฮะ โอเคนะครับ ผมตั้งเวลาเรียบร้อยปี สองพันยี่สิบห้า นะครับ เดือน หก วันที่ หนึ่ง เวลา สิบเอ็ดนาฬิกายี่สิบหกนาทีนะครับ ตั้งเรียบร้อยนะฮะ อ่า อันนี้กล้องหน้าใช่ไหมทีนี้เดี๋ยวจะกดให้ดูกล้องหลังนะครับ อ่า กล้องหลังก็เรียบร้อยนะฮะ หรือเราจะดูแบบสองโหมดก็ได้นะครับ ดูหน้าดูหลังก็ได้นะ กดได้นะครับ โอเคนะครับ ก็ประมาณนี้นะสำหรับวิธีติดตั้งกล้องหน้ากล้องหลังรถยนต์ วันนี้ผมมาติดตั้ง Mazda สอง นะครับ เป็นรถยนต์ Mazda สอง รุ่นนี้นะครับ ติดตั้งกล้องหน้ากล้องหลังนะครับ เนี่ยนะครับ เวลาที่เราถอยหลังใช่ไหมที่ผมบอกว่า สายมันไปต่อกับ ไฟถอยหลังนะ มันก็จะมีจอให้เราดูแบบนี้ครับ โอเค ประมาณนี้ชอบยังไงฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด Subscribe ด้วยนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ